ぶつかって歯向かってそれが僕たちの Hard Rock Days 平凡な毎日じゃ乾きやせない。いつだって逃げないで風当たり強く生きてゆこう。ゴールまだ遠く進むべき Hard Rock Days。 Let's do it again, so どれだけ baby 立ち上がれば my dream come true 問われる覚悟の強さ試されてるような everyday 言い訳て小さくまとまる気なくて飛び出した世界は荒ぶるノール空振りの隙間に迫ってた現実カウンター。容赦なく beat me hit me また倒れても、 もう一度立ち上がり前を見たものだけが最後に笑うのさ。 Only we are ぶつかって歯向かってそれが僕たちの Hard Rock Days 平凡な毎日じゃ乾きやせない。いつだって逃げないで風当たり強く生きてゆこう。ゴールまだ遠く進むべき道蹴散らして強がってそれが僕たちの Hard Rock Days 無難な選択そんなのあるわけない。いつだって最高で後先なんて考えずに行こう。願いを束ねて進むべき Hard Rock Days。光の先 Make my day。
กันอยู่แล้วนะสำหรับผมโอเคเดี๋ยวจะมาเล่น นี่แบบบักกี้จะคลาวกันนะฮะ อยากนิดนึงนะครับนี่ผมจะเล่นในเราเล่นนา Zoro กันนะฮะ พอดีว่าผมอ่าถ่ายไปแล้วรอบนึงแล้วว่ามันมันแหลกมากเพราะตอนนี้ผมกำลัง render คลิปอยู่ มาเลยแหละ นะ เราจะเอาไงดีโกงไหมโกง โกงเลยแล้วกัน ไป จะโกงนะ ไม่รู้ผมโกง เพื่อให้เกมมันจบเร็วขึ้น อือหือโอเค chapter หนึ่ง อี พี ที่หนึ่ง Bucky the Clown จะข้ามไหม อ๋อตอนนี้เป็นตอนที่นามิจับ ลูฟี่แล้วตอนนี้ ตอนที่บาร์กี้จะให้อ่านามิยิงลูฟี่ แต่นามิบอกไม่ทำ อืม ขอเล่นนิดนึงนะ มันอ๋อตอนนี้เป็น อืม อืม ก็บาร์กี้นะกินผลบาลาบาลาเข้าไปนะทำให้มันกลายเป็น ไอ้นี่ อืม โซโลวิ่ง สวย โอเคมาดูกันเลย กัดดาว เอ๊ะ น่าจะไม่ลืมมั้ง ไม่ลืมอ่ะ ถามว่าลืมอะไรลืมลืมใจสกิล ลืมเลย บาร์กี้อยู่ตรงซ้ายสุด อืม อีกทีนี้ อืม อืม ผมไม่ได้รู้ท่าของ Zoro นะเพราะว่าผมไม่ได้ติดตาม Zoro นะ ผมเนี่ยไม่ได้เป็นเป็นแฟนคลับ Zoro เขานะ เพราะแล้วผมไม่รู้ท่าอะไรของเขาทั้งหมดหรอกฮะ จะรู้เป็นบางท่าก็ รู้ไม่กี่ท่าหรอก อย่างเช่นดาบเนี่ย ผมก็รู้แล้วดาบเดียว คือดาบดำซุยๆ เมื่อกี้ชุลาบอก ใช่ ยึดตรงนี้ก่อน จะได้อะ จะยึดได้อะ อืม อ่า ลีเดอร์ เฮ้ยเฮ้ย โอเปอร์ทอรี่ โอนี่เกอร์ กินี่เหรอ เกิดเฉยเลยกู ไม่เป็นไร เฮ้ย อืม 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 แล้วพี่จะไปไหนล่ะ เฮ้ยที่โชว์อีเวนต์ไม่ใช่ แค่ฉากคุย อ๋อตอนนี้เป็นตอนที่ไอ ลูฟี่กำลังชวนนามิตอนนามิบอก ไม่เอา เพราะว่านามิเกลียด โจรสลัด นะ มากๆเขาเซ็น แต่ก็ก็เบื่อนะบางทีมันก็ไม่ใช่กูเลยนะ ครับ สำหรับ Zoro เขาไม่ได้กินผลปีศาจอะไรเข้าไปนะ ตอนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่นะเรื่องที่ อาชูระ นะครับก็กำลังถกเถียงกันอยู่เรื่องที่ Zoro กินผลปีศาจเข้าไปหรือเปล่า นะฮะ เราตัวคุณล่ะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่กินผลปีศาจ มีฮาคิราชันหรือเปล่า ผลปีศาจบ้า สูงชู เฮ้ย อ๋อว่าอาชูราจริงนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยึดได้ละ เอ่อ อีเวนต์อะไรวะ วันนี้ผมไม่ได้ไปเรียนนะเพราะว่าตื่นสายอ่ะ <laughs> เป็นสายก็เลยไม่เป็นเหรียญ ก็ว่างก็เลยมาทำคลิปแบบนี้แหละ ส่วนเมื่อวานก็ เป็นวันจันทร์หยุดอยู่แล้ว พรุ่งนี้เป็นกีฬาสีเหมือนผม แล้วว่าวันพฤหัสหยุดด้วยโอ้ มันจะดีอะไรขนาดนั้น ก็มืองานนะทำคลิปยาวๆไป ยังค้างที่ว่าแจกพอท่ออยู่เลยนั่นแหละยังไม่ได้ยังไม่ได้ไอ้นี้ต่อเลย ก็กะว่าจะ render คลิปพอท่อแล้วค่อยลงทีหลัง เฮ้ยอ่ะ อืม เฮ้ยตรงนั้นปลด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 มือปลดนิ้วปลดนิ้วปลดนิ้ว อีอย่ามายุ่งโอเคจัดการก่อนก็ได้ โอเค ตอนนี้เรายังไม่เรายังไปนี่ไม่ได้หาบาร์กี้ไม่ได้โอเคที่โชว์อีเวนต์ แข็งแกร่ง อะไร อ๋อนี่ครับนี่คือโจรสลัดอาวิด้านะผมไม่รู้จักนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดู ว่าถามว่าใหญ่ไหมใหญ่อะไรตัวตัวตัว วัก <laughs> จัดการอาวิด้าไปกัน มายุ่งอย่ามายุ่งกับกุ้งนะ ดีเฟสเอาวิด้านะฮะ มาเอาวิด้าก่อนเลย นะเอาวิด้าใหญ่ใหญ่นะตัวตัวตัว อืม อืมมัดดาบเดียวพอ มัน นี่มัน เฮ้ยแมวมันพัฒนารุ่นสองนี่หว่า อ่ะอันนั้นร้อยมาเดียวพอนี้ Zoro ดาบเดียวพอ อันนี้หัวมอสหมัดเดียวพอไอ้ดาบเดียวพอ พอพอ โอเค มันเตรียมยิงแล้วไง อ่ะละคอมมัน เล็บ อีกขึ้น โอ้ ควบคุมไม่ค่อยมี เอาเดี๋ยวจัดการตรงนู้นก่อน อ่ามีอย่าเดินเล่นซีช่วยหน่อย อืม ไปตรงนู้นก่อน อ่าเดี๋ยวข้าคอมพานีตรงนู้นด้วย ใช่คอมพานีเหรอวะนะไม่รู้จัดการดีกว่า ครับ ให้ผมเดานะไอ Zoro น่าจะมีฮาคิราชันนะ ไปรู้ไปดิ ครับ อืม เฮ้ย เฮ้ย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  ตรงอยู่ข้างหลัง ขึ้นไป กำ มันไม่ขึ้น ตอนนี้ยังจัดการไม่ได้เลย เดี๋ยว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  ไว้รีบกันก่อน อะไรวะค้างเลย อ๋อ โอ้ตอนนี้จำไม่ได้เลยเนี่ยผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้แหละ บอกแล้วตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามตอนแรกแรกอะมันน่าติดตามนะสนุกปะ สนุกไม่แพ้กับตอนนี้เลยนะ โอ้โหโอ้โหชื่อ quest โคตรยาวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงกันใหญ่เลยพวกนาย อีกทีนึง โอ้ ตบมือกันนะ วิชาสามดาบหรือหกดาบลืม เซนทู แต่ว่า Zoro มันใช้สามดาบเก้าดาบผมไม่เคยใช้ หกดาบแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลืม leader ได้ไงเนี่ย ลืมพี่ leader ได้ไง เฮ้ย ตายละ แล้วเมื่อไหร่ผมจะจัดการบาร์กี้ตรงนั้นเนี่ยฮะอยากจัดการแล้วอยากกระทืบมัน อี เฮ้ย เออไอ้ท่านั้นอะไรวะคือปัก ร้อยแปดสิบทิศ เฮ้ยได้ยินเปล่า <laughs> พี่เฟิร์สบักกี้แล้วคอมเป็น มาดิเอาเอาวีได้อีกแล้วอ่ะ มาเถอะ อยากฆ่าอีกพอดีเอาไปได้เนี่ย โอ้ ใจเย็นก่อนดิเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการอาวิด้า เฮ้ย เฮ้ยขึ้น เลย นี่เหรอวะ พอที่เคอรี่ พอที่โทรี่โอนิเกอรี่ เฮ้ โซโลดิเฟสอาวิด้า มามา โอเค เราไปจัดการ มันกันเถอะครับ Zoro บอกร้อน <laughs> ทอนหน่อยทอนหน่อย มากวนตีน นี่ เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อน ใจเย็นกันก่อน ผมก็ไม่น่าใช้ผิดด้านแล้วไงเอ้ย แต่ก็ยังโดนแต่ว่า ลดน้อยไปนะบางที โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เลือดไม่ค่อยลดเลยไม่สะใจเลย แต่ว่าปรับระดับความยากซะละ ไม่รู้ว่ามันบาร์กี้มันเวลเลยวะ โอ้โห ลืมลืม ลืมเท่าไปได้ไงเนี่ย แห ถ้าจบตอนนี้ จบตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> ยังยังยังเฮ้ยว้า My body <laughs> กม กมกมนอบาซูก้า บาซูก้า โอเค To be continue ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย